สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ใน หัวลำโพงแล้วครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆครับ มาคนเดียวครับ กลัวซะที่ไหนล่ะ แต่ผมหาทางออกไม่เจอครับ ผมวิ่งสามรอบแล้วครับ แต่รู้สึกว่าเที่ยวนี้ไม่พลาดเนี่ย ยาวไปยาวไป ทักทายเพื่อนๆ ตอนเที่ยงๆนะครับผม เดินคนเดียวหลงทางคนเดียว โอ้เมื่อไหร่จะถึงที่ที่หมายทันทีเนี่ย
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยโดยรวมขอความร่วมมือจาก